ของที่นี่ก็คืออยู่ใกล้ทะเลสาบ อยู่ใกล้ๆวงเวียนใกล้ๆกรีนพาร์ค1กรีนพาร์คเรสซิเดนต์แล้วก็ใกล้การ์เด้นคอนโดมิเนียม แค่เดินข้ามถนนก็ถึงทะเลสาบแล้วนะคะ ตรงนั้นเป็นคอนโดเลคชอร์เวสนะคะ เราจะมาดูวิวทะเลสาบกัน ที่มองเห็นขาวๆนั่นคือนิชดาคลับนะคะ อากาศดีมากๆ ลมเย็นสบาย มีรปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
สวัสดีครับ
เลคฟอนต์สร้างในปี 2002 นะคะ มีแค่ 4 หลังเท่านั้นเอง นี่นะคะ บ้านกว้าง ร่มรื่น แล้วก็น่าอยู่มากๆค่ะ 9/660 มีสนามหญ้าหน้าบ้าน มีสระว่ายน้ำส่วนตัว 5 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ พื้นที่ใช้สอยประมาณ 500 ตารางเมตร แล้วก็พื้นที่ดิน 164 ตารางวาค่ะ มีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหลังบ้านกว้างๆแบบนี้ค่ะ มีห้องครัวอยู่ตรงกลาง ห้องนั่งเล่นกว้างๆ เชื่อมต่อกับสระว่ายน้ำ ที่ชั้นหนึ่งพอเข้ามาในตัวบ้าน ก็จะเจอห้องรับแขกนะคะ ห้องนอน master นะคะ มีกระจกรอบห้องเลย วิวก็เป็นบ้านนารยานะคะ แล้วก็ถนนหน้าโครงการมีระเบียงกว้างๆที่หน้าห้องค่ะ มีห้องน้ำ Walk-in closet ระเบียงด้านหน้านะคะ กว้างๆแบบนี้เลย แวนด้ายืนอยู่ตรงระเบียงที่ชั้น 2 นะคะ ให้ดูวิวค่ะ ตรงข้ามจะเป็นบ้านของนารยา เห็นตึกคอนโดมิเนียม N1 N2 นะคะ ระเบียงชั้น 2 มองลงไปจะเป็นสนามหญ้าหน้าบ้าน แล้วก็ที่จอดรถค่ะ ห้องนอนที่ 2 ก็กว้างไม่แพ้กันนะคะ มีห้องน้ำ มีระเบียงนะคะ มองออกไปเป็นบ้านนารยา built-in ตู้เสื้อผ้าไว้ แล้วก็มีห้องน้ำในตัวค่ะ ห้องนอนที่ 3 มีระเบียงนะคะ มองเห็นการ์เด้นคอนโดมิเนียม ครูแวนด้าอยู่หลังบ้านนะคะ เป็นวิวการ์เด้นคอนโดมิเนียม มองลงไปจะเป็นสระว่ายน้ำ อยู่ที่ชั้น 2 กันนะคะ